ทนกระแสสมูทตี้แม่ชมไม่ไหว วันนี้ต้องมาแกะสูตรซะหน่อย วัตถุดิบเยอะเชียวแคปจอเก็บไว้ก่อนนะ
เริ่มเลย
อะโวคาโดแช่แข็งครึ่งลูก กล้วยหอมครึ่งลูกพอ แล้วก็สับปะรดประมาณ หนึ่งถ้วย coconut cream เราไม่มีไง
แล้ว
ก็เลยใช้กะทิไปสัก สามสิบมิลลิลิตร ตามด้วย almond butter ก็ไม่มีอีกก็ใช้ peanut butter แทน หนึ่งช้อนอัลมอนด์ไปอีก
และนม
หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตรผงสีฟ้าที่ทำให้เป็น
และตัว
Coconut Cloud นะทุกคนมันก็คือผง Blue Spirulina ตัวนี้อามก็ใช้ของ Organic Seed ตักมาที่ หนึ่ง ช้อนโต๊ะเอาไปปั่น ช่วงที่ไปปั่นเดี๋ยวเรามาเตรียมทำแก้วที่ สองเป็นสูตรมั่วๆของอาร์มเองก็ใช้ชื่อเป็น
แก้วนี้
Army Berry ลองใช้สิ่งที่ยังมีอยู่อะโวคาโดสตรอเบอรี่แล้วก็กล้วยตามด้วยนมอัลมอนด์อีก หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แก้วนี้จะลองใส่ผงสีม่วงๆเป็น
แอล
acai powder ของ Organic Seed ใส่ไปที่ หนึ่ง ช้อนเหมือนกันจะทำให้เป็นสมูทตี้เพื่อสุขภาพทุกคนผลไม้มันควรจะแช่แข็งเพราะมันจะเย็นแข็งตัวโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำแข็งปั่นเลย
อยาก
ต่อมาเราก็จะมาเตรียมแก้วเราไม่มี coconut cream เราก็เลยต้องใช้เป็นโยเกิร์ตแล้วก็ใส่ผงสีต่างๆ ที่เรามีทำให้เป็นภาพวาดของแวนโกะสมูทตี้ปั่นตอนนี้ได้เรียบร้อยทุกคนมาดูซิว่าจะเหมือน
โก
Coconut Cloud ของที่แม่ชมกินหรือเปล่าเฮ้ยพอได้ไหมอะทุกคนปรากฏว่าใส่แก้ว
อืม
สิบหก ออนซ์แล้วมันไม่ค่อยเต็มเท่าไหร่ หน้าตาเป็นยังไงบ้างพอผ่านไหมทุกคนคอมเมนต์กันหน่อย ส่วนเรื่องรสชาติอันนี้บอกเลยว่าอร่อย แล้วก็อิ่มอยู่ท้องมากเลยผลไม้อัดแน่นสุขภาพสุดๆส่วนแก้วนี้
และสุด
Army Berry ก็ไม่เต็มแก้วอีกเหมือนเดิมสายสุขภาพทำกินเองที่บ้านได้เลย แต่ถ้าใครอยากให้อาร์มทำขายแล้วก็บอกมาสิจะซื้อราคาที่เท่าไหร่